คะ คะ
พี่ติ๊กเลย
ได้ค่ะ
โอเค อ้าว พี่แอนนะ
พี่แอนกำลัง
อร่อยเลยพี่ทีชอบเลย
เบอร์โทรศัพท์อะไรคะจากร้านอยู่
สุดยอด 02 369 3940
ย้ำอีกทีครับ
ถึงสี่ค่อยที
02 369 3940ถึง4ครับ
ครับ เก่งมากครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ยอะไรเนี่ย
อาหารน่าทานมากนะครับร้านยู เป็นอาหารแนว Japanese Barbecue และชาบูซุกี้
ชาบูซุกิ
หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.yuu.restaurant.com restaurant restaurant
Restaurant
restaurant restaurant เนาะ โอ้
อร่อยเหรอ เอาลงไปแล้วหัวไชเท้า
ครับ
พี่เอาน้ำอะไรบ้าง
เอ้าปกติก็กินอย่างนี้ไง
เหรอ
เออ
พี่เอาน้ำอะไรบ้าง
พี่เหรอ
น้ำอะไรคะ
น้ำอะไรดี
พี่แม็กพี่เอาน้ำอะไรคะ
พี่ขอน้ำละมุดครับ
ไม่มี
มีไม่ได้ เอาแค่น้ำส้มยังไม่
พี่เทียน ฮะ
เปล่า
มีน้ำละกำน้ำลำไย
เอาพี่มีขอน้ำส้มครับ
โอเคค่ะ
เพราะเป็นสีแฟนคลับพี่นี่
พี่เทียนน้ำอะไรคะ
พี่ขอน้ำเขียวครับ
เฮ้ย
เป็นสีแฟนคลับพี่
แล้วหนูเอาน้ำแดงแล้วกัน ก็แทนสีชมพูไง
เพราะ อ๋อโอเคครับ
สีชมพู ชมพูอ่ะพี่แม็ก ที เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วนะคะ
ยาว
ของละ20ค่ะ
แพงกว่าท้องตลาดอีก
แม่เงินไทยภาษี
อืมอร่อย
หนูฟังพี่แอนร้องเพลงนี้หนูติดแล้วอะ
อะไร
น้ำหาลัยนะคะ
ทำไมนั่งสกไกลเชียวน้อง ไม่ชอบนั่งตรงกลางเหรอ หรือว่ารังเกียจพี่แม็กก็บอกพี่ก็ได้
อืม
รังเกียจพี่แม็กหรือเปล่า
พี่แค่ไม่ได้อาบน้ำมา3 วัน
ก็อย่างนี้แหละแม็กเขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละอย่าไปถือสาเขาเลย
อืม พี่ตัวเหม็นเนี่ยพี่ทีที่ปากนี่ที่หนึ่งเลย
อะไรนะ
เหม็น
บ้า
เมื่อคืนนะคุณยายมาหาหนูนะพี่
จริงเหรอ
ยังไงอะ
มายืนยิ้มอ่ะ
มาเข้าฟันเหรอ
จริงเหรอ
เหมือนแต่เหมือนจริงมากมายืนยิ้มอะค่ะยืนยิ้มแต่ว่าไม่พูดอะไรอ่ะ
ฝันปะ อืม นี่ฝันอะไรไม่รู้เหมือนจริงมากเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยนะ
อืม ไม่เชื่อ
อืม ไม่ฝันอะไรอะ
เหมือนจริงมากฝันแมว วันหนึ่งเพื่อนพวกเราเนี่ยแหละ
จริง
ทำอะไรสักอย่าง
อ้าว
นั่งคนแอบอะครับ
ตื่นขึ้นมาแล้วแบบงงๆว่านี่มันจริงหรือฝัน
คืนซ่อนแอบ
เข้าไมโครเวฟได้ไหม
ได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
สะอาดก็ย่อย
กุ้งเทมปุระอร่อย เออหนูใส่มั่งดีกว่าพี่นะ จะได้แบบร้อน
ไม่ให้อุ่น
ใส่บ้างดีกว่า
ๆว้ายสะดุด <laughs> ไม้พายอยู่คนละฝั่งกันเลย ไม้พายอยู่คนละฝั่ง
เลือด น่ากินจัง
น่ากินคุง
ฮะ
น่ากินคุง
ชื่อเราชื่อกิมพุง จริงๆชื่อจีนเราอะ
เหรอ จริงเหรอ
กิมคุง
แปลว่าอะไรอ่ะพี่แม็ก
แต่ว่า ไม่แน่ใจครับเหมือนความหมายแนวทองคำว่าทองหรืออะไรสักอย่าง
อืม
ต้องไปถามอากงอีกทีอากงตั้งให้ วิ่งนี้ขอป้ายเขียนว่ากิมคุงนะ
พี่แอนชอบนะกิมจิเนี่ย
อ้าว
เราก็นึกว่านายชื่อกิมจอ
เนอะ
ว่า ชีแล้วก็
ญี่ปุ่นเขากินกิมจิกันเนี่ยเหรอ
อืม
นึกว่าเป็นอาหารเกาหลีอย่างเดียว
ในบรรดาอาหารญี่ปุ่นที่ชอบกินอะไรมากสุด อ๋อ
อะไรฉันไม่พูดเลย เราว่าก็กุ้งเทมปุระนี่ก็ชอบมากนะ
ว้าย ถามกัน
นะครับ
ชอบ ชอบปลาดิบ
อ๋อปลาดิบ ซาชิมิ
ชอบแซลมอนโรลเนี่ย ชอบแนวหมูกระทะอะไรก็มีของญี่ปุ่นอะมัน เรียกว่าอะไร หมูกระทะร้อนอะไรญี่ปุ่น แล้วนี่ก็ชอบพวกคาสึด้งก็ชอบ
อืม ก็ข้าวหน้าอะไรพวกเนี้ย
ข้าวหน้าหมูทอด
อืม
พ่อเราชอบกินเทมปุระมาก
นะฮะ
เราไปร้านบุฟเฟ่ต์มาตักแต่เทมปุระมา
เออ